ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้คือผมไม่รู้จะทำอะไรเว้ยตอนแรกกะจะทำ ดอทห้าสิบ จี เอส ไปแต่ว่าผมทำไปแล้วแหละแต่ยังไม่ตัดละกันคือวันนี้อยากจะทำคอนเทนต์แปลกๆก่อนเว้ยคือ ดอทห้าสิบ จี เอส อะทำไปแล้วนะครับคือจะลง Br นี่แหละแต่วันนี้อยากจะทำอะไรให้ทุกคนแบบดูเพลินๆหน่อยก็คือว่าผมเนี่ยจะมาปั่นคนว่าผมเนี่ยอกหักแล้วจะไปลงที่เกมครับแบบยิงโหดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีน้องคนนึงเขาบอกว่าเขาคุ้นชื่อผมครับคนนี้แหละแล้วแบบเขาเหมือนจะรู้ว่าผมเป็นใครแต่คนเนี้ย
วันละใคร
น้องคนนี้อายุสิบห้าแล้วก็น่ารักมากเลยแล้วผมจะพยายามทำภารกิจให้แบบขอขออนุญาตรูปน้องด้วยนะครับ
พี่พี่เปิดแลมโบ้สองกล่อง
<laughs> คืออยากจะให้น้องเขาเนี่ยแบบได้รับเศษเสี้ยวจากหัวใจผมไปนะครับ
พี่ครับ คุยกับผมหน่อยครับ พี่ครับ
ครับผม
พี่ซื้อแลมโบ้สองกล่องเลยไหม
กล่องเดียวครับไม่มีตังค์ครับ ใช่คือแบบเอาตังค์ไปเลี้ยงข้าวเขาหมดแล้วเขาก็ทิ้งไปอ่ะสุดท้ายแล้วแบบเขาบอกว่าติดเกมเกินไปอ่ะไม่มีตังค์แบบเลี้ยงเขาอะไรเงี้ย
โอ
เลี้ยงข้าว้ ก็เลี้ยงข้าว
ใช่คือแบบเติมเกมก็เยอะนะตัวตัวเกมเยอะเกินอ่ะแต่ว่าเขาก็ยังทิ้งไปอ่ะ
เขาเป็นคนที่ไม่เห็นค่าในตัวพี่เลย
<laughs>
ทำไมเขาทำอย่างนั้นกัน
ใช่
หืม
ทำไมเนี่ย ลองปั่นดู แล้วน้องที่ตัวชื่ออะไรครับ
ชื่อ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 คิดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
อ่าชื่ออะไรนะครับ
แพลวค่ะ
ชื่อแพลวเป็นแฟนกับน้องเบอร์สามอะครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะเป็นเป็นเพื่อนกัน
ครับพี่ ครับผมเป็นเพื่อนกันครับ
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่า
เพื่อนกันค่ะ เป็นเป็นเพื่อนกันจริงๆเลย
โหจบแล้วมีมีนิดนึงป่ะแบบเศษเสี้ยวให้กับเพื่อนอะโหพูดแล้วเครียดว่ะทำไมชีวิตต้องเจอแบบนี้วะเนี่ยเพิ่งเลิกสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยอ่ะคือเขาแบบไม่เอาพี่แล้วอ่ะ
ได้
แล้วตอนนี้ฝนก็ตกด้วยอ่ะดูดี แบบ feel โคตรได้เลย
พี่พี่พี่จะโดดพี่จะไปโดดเกาะลอยฟ้า
อ๋อลืมลืมไม่เอาไม่เอา
เหรอ
เดี๋ยวนี้ก่อนตานี้พี่จะคิดว่าทุกคนในเกมนี้คือแบบแฟนใหม่ของคนที่เลิกพี่ไป แล้วพี่จะยิงมันหมดเลยโอ้ทำไมชีวิตพี่ต้องเจอแบบนี้วะน้องแพลวช่วยพี่หน่อยสิ
พี่ให้อยู่เป็น
อ่ะก็ก็พี่เป็น Youtuber ไม่ใช่เหรอ
ฮะอะไรพี่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับ
พี่เป็น Youtuber ไม่ใช่เหรอ
ใครพูดอะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อะไร
ชื่อชื่อ Youtuber ก็ชื่อ เดอะ เบส เหมือนกันมึงไม่ติดตามเหรอวะที่เขาเล่นคอม
เอ้า มัวหรือเปล่าพี่เบสเขาไม่มาเล่นเกมแบบกับคนอื่นนะปกติอะพี่ก็ติดตามอยู่ แต่พี่ชอบเขาไงก็เลยแบบเอาชื่อเหมือนเขาอะโอ้เดอะ
ใช่
แล้วค่ะ
เบสเขาหน้าตาดีเกินเขาคงไม่แบบอกหักอย่างพี่หรอก
เป็นไปได้ครับพี่เป็นไปได้
ฮะ <laughs> พี่อย่างชอบเลยว่า
พี่อาจจะไม่ใช่ตัวจริงนะ แต่ ผมว่ามันต้องมีอะไรแล้วใครปาระเบิดวะไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นดิ
ว่าว่ามีอะไร
กูชอบลืมคำพูดนะเวลากูจะพูดแล้วกูชอบลืม
มึงไม่ฉลาดน้อยไง
ชอบลืมคำพูดแต่ชอบแพลวใช่ปะ เฮ้ยพี่ฉกเลยนะเว้ย
ใช่
เออใช่ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ
โอ้
ขอ
ไม่ครับ
ขอขอแบบ
โอ้ไม่ชอบคนมีความรักเลยว่ะ
ไม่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 ค่ะพี่ไม่ค่ะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา ทำอุปกรณ์เฉยๆใช่ปะ
เพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจริงๆ
อายุสิบห้า
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ผม
นี่อยู่มอะไรอ่ะ
จะขึ้นมสี่ค่ะพี่
ขึ้นมสี่น้องแพลวเคยมีแฟนปะ
เคยค่ะพี่ มึงกูจะค้น
แล้วเวลาอกหักรู้สึกยังไงอะ
รู้สึก จะร้องไห้ไง
<laughs>
ทำไมหรอ
ว่าพี่ว่าพี่เขาหนักละแล้วแฟนแฟนเขาคือเพราะว่าเขาเล่นสไนป์
ไม่เก่งเล่นสไนไม่เก่งไงแฟนพี่ก็เลยเลิกไปอ่ะ
<laughs> เหตุผลแบบโคตร โคตรการ์ตูนเลยว่ะ
<laughs> โอ้โห ทำไมต้องพูดถึง
เห็นการ์ตูนฝรั่งการ์ตูนฝรั่งแม่งเหตุผล
โอ้ทำไมพูดถึงความรักของพี่แบบนี้
ฝรั่ง เหรอ
ไม่ เอาเฮ้ย
เฮ้ยมีคนวิ่งตามตูดผม คนวิ่งตามตูดผม
พี่ต้อง move on จากแบบเรื่องแบบนี้ยังไงดีอะพี่ไม่รู้เลยจริงๆคือคบกันมาได้ประมาณสี่ปีแล้วอะ
พี่ กี่ปีเพราะเขาเขาเลิกกับพี่เพราะอะไรนะ
เรื่อง เรื่อง
เพราะจริงๆพี่โกหกนะ
เพราะพี่ไม่เลี้ยงข้าวเขาใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆพี่โกหกบอกไปว่า พี่แบบ อกหักเพราะว่าอะไรนะเมื่อกี้ พี่เล่นเกมกากใช่ปะแต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ย
ค่ะ
เขาไม่ชอบที่พี่เล่นเกมเก่งเกินไป แล้ว
เรื่อง
สาวๆเขาก็มาแบบอยากเล่นกับพี่แอดเพื่อนพี่เยอะเกินอ่ะ จนสุดท้ายเขาเลิกเพราะว่าเขาทนความแบบเก่งกาจของพี่ไม่ไหวอ่ะ
บางทีคุณพี่ก็โม้เกิน
ว่ามึงดูไว้ มึงดูไว้มึงดูไว้มึงดูไว้
พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้ขี้โม้นะเว้ยเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู
ค่ะ
พี่ไม่ชอบเลยอ่ะทำไมพี่เล่นเก่งแล้วมันต้องผิดด้วยอ่ะพี่ไม่ไหวเลยอ่ะคือมันเก่งเกินแล้วมันลดฝีมือลงไม่ได้อ่ะจนเขาไม่ไหวกับพี่อ่ะพี่ต้องปรับปรุงตัวยังไงดีอะ
ว่า ว่า
หนูหนูหนูก็ไม่ไหวกับพี่เหมือนกันตอนนี้พี่โม้พี่โม้เกินไปแล้วพี่
ทำไมต้องพูดกับพี่อย่างนี้อะครับน้องแพลวใช่ป่าวะ
ขอโทษค่ะพี่
อ๋อถูกแล้วใช่ป่ะ
นี่เราเราไปยิงบอสฟาร์มกันไหม
เดี๋ยวพี่จะยิงคนให้ตายหมดเลยคอยดู
พี่พี่
พี่ไม่ไหวละ ทุกคนก็คือ
อะไร เนี่ย
หรอ
ศัตรูของพี่ทุกคนคือคนคุยใหม่ของแฟนเก่าพี่
สรุปสรุปคือ
มาดิวะเฮ้ย
คือเรื่องอะไร
ว่ามึงใหญ่เอาโอ้มึงเอากระสุนไปหมดเลย
ไม่กูอยู่นี่กูยังไม่เอาเบอร์สามเบอร์สองนู้น
มาดิ ไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยพี่บอกเลยว่าคนพวกนี้แหละที่ แย่งความรักพี่ไป
เฮ้ยพี่เขามี skin พี่เขามี skin ปืนอันนี้ด้วยว่ะ
นี่ไงพี่บอกแล้วพี่เติมเกมเยอะเกินไป
เยสเยสบู แต่ว่ามึงดูไว้ มึงดูไว้
เฮ้ย
เกมกูค้าง
ไอ้มึงชอบอ้างว่าแพรวามึงอ้างว่าเกมค้างตลอด ครับเดี๋ยวผมจะรอดู
เห็นไหมมึงเห็นไหมกลางนู่นน่ะ
ช่องยูทูบพี่ เออ อยากใครยิงเหี้ยอะไรกันวะ
เกมกูค้าง
โอ้พี่ไม่ไหวเลยอ่ะฝนก็ตกว่ะความรักมันก็เศร้าเล่นเกมก็เก่งเกิน
เห็นไหมตรงกลางนู่นน่ะ
พี่ไม่ไหวแล้ว ชีวิตพี่มันแค่เป็นคนที่ถูกทำร้าย น้องแพรวมาดามใจพี่หน่อยดิ
แค่โดนทำลาย
มึงอย่าร้องเพลงเดียวกับกูดิ แย่ว่ะ
แย่ว่ะ ริปเปอร์นะ
เฮ้ย
มันเป็นริปเปอร์ไม่มีบอทตัวไหนใส่ skin ริปเปอร์หรอก บอกให้
คิปเปอร์คืออะไร
ไม่ใช่ริปเปอร์ดิมันชื่อว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันผ้าโม่งอ่ะมันใส่โม่ง
โอ้ดูดิ
นั่นไงล่ะเสียงปืน
วิ่งไป
ไม่ไหวแล้วนะ
ใช่ไหมล่ะ
คนพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มันแย่งแฟนพี่ไปอ่ะตอบหน่อยดิ
ใช่มันทำให้ชีวิตพี่ต้อง จม
ใช่
อยู่กับ เข้า
โอ้โคตรนิสัยไม่ดีเลยอ่ะจริงๆ พี่ไม่ไหวละ
พี่ต้องฆ่ามัน
ชีวิตนี้พี่ขอมีน้องแพรวพอแล้ว
น้องแพลวด้วยประเด็น สุดเลยนะเนี่ย
อืมมาเก็บ dog tag เพื่อนเหรอครับอืม
เออ
อืม ไม่เป็นไรแพรวา
ไม่เป็นไรน้องแพรวา
อะไร
พี่จะดูแลน้องเอง
อ่ะอู้
ถึงแม้ชีวิตพี่จะโดนทำร้าย
พี่มันอยู่แทงน้ำ
พี่พี่รถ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 
แทงน้ำแดง
พี่จะตาย
รถรถ เบอร์สอง
น้องแพรวา
ขาพี่
พี่จะตาย ให้กำลังใจพี่หน่อย โอ้โหไม่มีใครให้กำลังใจเลยอะ
พี่คือที่มันดีเลย
สู้ครับพี่
สู้ๆค่ะ
สู้ครับ
นาย
ตอนนี้เราต้องโฟกัสกับเกมก่อนต้องโฟกัสกับเกมก่อน
โอ้ย
พี่อย่าเพิ่งไปนะ พี่อย่าเพิ่งไปนะ
เย่ต้องอย่างนี้สิ
สู้
พี่ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นตอนเนี้ยมาเหอะมาเลย อุ้ย
บ้านยังไงอยู่
เฮ้ย
เนี่ย
ใครใครใครทำน้องเพวามาเลย
บ้านอยู่บ้าน
ไหนไหน
บนหลังคาบ้านมันมีมาค่ะ
เฮ้ยคุณทำภารกิจแล้วแพรวะโอ้ยโอ้ยทิ้งผมด้วยผมด้วย
ใครนำใครทำน้องแพรวาพี่
ผมผมผมไม่ใช่แพรวาโอ้
อ่ะเหรอ
เอาแพรวาก็ตายนี่หว่า
ตายแล้วค่ะพี่
พี่ชุบชุบหน่อยครับ
ใช่
ตายแล้ว
เบอร์สองเบอร์สองชุบผมด้วยเบอร์สอง
ใคร ใครมาเป็นคนทำบอกพี่ดิ
ชุบผมด้วย
ใครมาเป็นคนทำบอกพี่ดิ
มันตายแล้วค่ะ
ระวังครับเบอร์สองหลังครับ
คนนะล้าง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 ก้อนล้างก้อน หลัง
พี่ครับข้างหลังมันเป็นบอทครับไม่ต้องกลัวหรอกมันยิงไม่โดนหรอก
ใครทำใครทำน้องแพรวาพี่ถามจริง
นะ
น้องแพรวา
เมื่อกี้มันมีคนหลังคาแต่กระสุนมันหมดก่อนไง
มันอยู่ไหนอ่ะตายแล้วปะมันโดดตรง airdrop อะที่พี่ mark ไว้อะมีของเยอะมากเลยเพราะว่าพี่ยิงคนตาย
อยู่บน
เยอะมาก
เฮ้ยแพรวาพี่เขาถึงเราไปตายด้วย
คิดว่าพี่จะ kill ได้กี่ตัวแบบพี่โมมาขนาดนี้แล้วอะต้องกี่ kill อะ
ต้องต้องสิบบวกละอ่ะ
ฮะ
ต้องสิบห้าบวกละ
สิบห้าบวกเลยเหรอ มาดิ
ใช่
ถ้าพี่ทำได้นี่คือ
เฮ้ยเอ็มเอ็มโดนเอ็มโดน
เอ้าเอ็มโดนใครทำเอ็มใครทำเอ็มฮัลโหล เฮ้ยระวังนะน้องแพลวไม่
เอ็มใครเอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นะ เอ้ย เอ้าไม่ใช่นี่หว่า
พี่พี่มันวิ่งบนผมอยู่มันวิ่งบนผมอยู่
เฮ้ยพี่เห็นแล้ว ไอ้เหี้ยล่ะ
สวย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 งาม
เข้าเข้าวงหน่อยวงบีบแรงมากวงแรงวงแรง
วิพี่เอ็มเขาตายยังไงอ่ะพี่เอ็มโดนโดนอีกตัว
มันไม่แรงเท่าพี่โดนบอกเลิกหรอกจริง
ใช่ถูกต้อง
นะคะพี่หนูรักษาใจให้
พี่ผมไม่มียาด้วยผมมันตายแล้วแน่ๆเลย
ยาพี่หาให้ได้เว้ยแต่ยาใจมันหาไม่ได้จริงๆพี่เสี่ยวจังเลยวะเนี่ยเสี่ยวเกินและรู้จัก
พี่อย่าทำ
เดอะ เบส ใช่ปะเอาจริง
ใช่เขาเล่นคออฟโหดมากเลย
ดูประจำเปล่า
ดูบ่อยนะพี่ผมดูแบบเวลาปรับกลุ่มอะไรใน Br เนี่ยผมก็ไปดูเขาหมด
อ๋อ ไม่แล้วเขาเก่งยังไงอะอยากรู้แบบ ก็ดูนะแต่ไม่ค่อยดูตลอดอะเขาเก่งขนาดไหนอะ
เขาสามารถที่จะโซโล่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถตามกู เขาเขาเขาสามารถที่จะโซโล่เกาะลอยฟ้าด้วยตัวคนเดียวได้
โอ้โหทำไมมันเก่งขนาดนั้นน่ะ
ยอดจริงๆอ่ะแล้วผมก็ไม่มียาผมก็โดนยิง
ส่วนหมาไล่กัดเหรอ
ใช่หมาอะไรกัดผมผมจะตายแล้วผมมีเลือด
มามามาเอาที่พี่เอาไปสองหลอดเลยสำหรับคนสองใจเฮ้ยหมากัดอ่ะเฮ้ย
เออหมาหมาพี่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 หมา พี่ครับหมาพี่ครับพี่ปูพี่ปูวะ
มาเอาดิมาเอาดิยาพี่พี่ทิ้งไว้ตรงเนี้ยสองหลอดอ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก็จะเอายายิงให้พี่หน่อยยิงให้พี่หน่อยตรงนี้ตรงนี้มันนอนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผม
ไม่
ผมชุบผมชุบเลือดก่อน
เฮือ เฮือ
อุ้ย
เฮือ โอ้ my god เฮ้ยสุดยอด
สวย
เฮ้ย
สวยมันตายแล้ว
นี่แหละบอกเลยว่าพี่จะจีบน้องคนนี้แหละ มันต้องเล่นเก่งเหมือนพี่ใช่ไหมคนที่จะมาเป็นแฟนเฮ้ยข้างหลังมีคนโดดมาเอาเพื่อน
เพื่อนมาเก็บของพี่หมดเลย
ช่วยชุบพี่หน่อยได้ไหม
แต่ว่าชุบกู
ชุบพี่ก่อนได้ไหมแบบ กด dog tag อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเก็บปืนให้พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บปืนไว้ให้พี่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอีกประมาณยี่สิบห้าวิพี่ต้องเกิดอะกดเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รอสองนาที
พี่เดี๋ยว ผมเก็บสไนด์ให้พี่นะ
กด dog tag ให้พี่หน่อยครับใครอะน้องเบอร์น้อง น้อง น้องกด dog tag ให้พี่หน่อยน้องน้องอะไรน้องแพลว
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนอ่ะหนูต้องกดตรงไหน
มันมันอยู่ตรงชื่ออะ มันอยู่ตรงชื่ออะ
หนูกดไม่โดนนะพี่
<laughs> ไม่เป็นไรเอ้ยทันนี่หว่าสุดยอด
แล้วได้แล้ว
มันต้องอย่างนี้ แล้วขณะนี้พี่กำลังจะลงไปช่วย
พี่เข้าวงหน่อยค่ะ
อย่าให้
ครับผมพี่ไปแล้วครับ
อย่าให้คำดูถูก
เข้าวงเข้าวง
เพราะฉะนั้นผมเชื่อใจตัวพี่ผมจะเก็บสไนให้พี่
อุ้ยวงแรงนะ
ได้เลย พี่จะทำให้น้องภูมิใจ
โอ้ยวง
ขอ snipe หน่อยดิ
นี่พี่พี่พี่
มา
สไน
มา เอาเฮ้ยรถรถเอากระสุนให้พี่ด้วย กระสุน snipe ให้พี่ด้วยอ่า
สองร้อยวัน พี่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 ดอยดอยบนดอยข้างหน้าเราบนดอยข้างหน้าเรา
จัดไปเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ นี่ไง นี่ไงล่ะ
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้ว เชี่ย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 
มีไอ้นั่นน่ะ มีรถถังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงฉันนะมันยิงฉันอยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่ามึงหลบมึงหลบหลังหินเลยหลังหินมี
อยู่ไหนอ่ะ
มึงหลบตรงไหนก็ได้ที่มึงคิดว่าแบบ ปลอดภัยที่สุดอะ
มันหลบในอ้อมกอดพี่ไง
กูหลบแล้วกูก็ตายอ่ะ
ใช่ไปหลบในอ้อมกอดพี่เบส
ใช่เปล่า
พี่เบสเป็นไงวะ
ใช่เปล่า
พี่ไม่ใช่ชื่อเบสอะดิ
อ้าวจริงเหรอ
ครับผม
ใช่
ถึง
พี่ชอบพี่ชอบเดอะ เบส มากไงก็เลยแต่งตาม โหดูดิ
อุ้ยกลัวคนมากเลยอ่ะกูกูไม่มีลูกซองเลยเนี่ย
snipe พี่แม่นเกินอะ ดูดิพี่ยิงใครก็ตายอะดูนะ
พี่โปปะเนี่ย
ดูดิ
โชว์พี่โชว์
ดูดิ
โชว์ต้องโชว์
ไม่ใช่จริงๆมันน็อกพี่ยิงน็อกไปก่อนอยู่แล้วไง <laughs> ยิงซ้ำมัน
มันทิ้งพี่ไปได้ยังไงอ่ะฮึ
เออ
ผมละเครียดแทนจริง
เออ ไม่ไหวจริงๆเลย คนพันนี้
พี่ครับผมไม่มีเกาะเหลืออยู่เลยอ่ะ
มีคนยิงคนยิงเบอร์สองระวังนะ
เอา
เบอร์สอง
เดี๋ยวพี่ช่วย รอพี่แป๊บ
เมื่อกี้
ได้เลย
กำลังจะลงไป กำลังจะ อ้าวเบอร์สองก็ตายเหรอ
ไม่เฮ้ย
เราอยู่ในเบอร์สอง มีคนอยู่ด้านหลัง
มันช่วยไม่ได้แล้วอะดี มันวงเล็กแล้วมันชุบไม่ได้แล้ว โอ้โห
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ
พี่ครับพี่ครับครับมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
โอ้ย ไม่ พี่ตายแน่เลย
เอื้อ
หลังหลังหลัง
เอื้อเอื้อตรงไหนวะ เอื้อกูโดนตรงไหนวะ
ด้านหลังด้านบนด้านบน
บนเหรอ
ด้านบน
ให้มันชอบ
ไม่
ข้างด้วยพี่พี่ต้องข้างมันอ่ะ
เออ ความหวังมันก็อยู่แล้วอย่างเงี้ย รู้แหละกูไม่รู้จักชื่อพี่เขา เฮ้ย
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ
อะไรอะ
เบอร์หนึ่งอยู่ด้านล่าง
แต่ว่ามึงดูไว้
ฮะ
เหลือเหลือพี่เหลือพี่เขากับอีกตีหนึ่งอ่ะ
เอาดิ
อ้าวยังไงยังไงยังไงครับยังไง อืม
มาเด้กลัวอะไรล่ะ
พี่ฮอเกอร์นี่มันมันไม่เล็งช้าไปเลยวะ
เฮ้ยมันเต็มตี้เลยปะเนี่ย เฮ้ยมาคนละตี้
รู้สึกมาเป็นภาระพี่ครับ ได้วะ
พี่พี่เข้าวงก่อนก็ได้นะวง่แรง
ไม
อยู่คนที่ตาย
เฮ้อ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ไม่เห็นพี่เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยด้านล่างด้วยนะ
มาดิ เอาเฮ้ย นี่ล่ะออกลงไป ออกวงไป <laughs> ออกวงไป ต้องมายุ่งเลย
ต้อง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 บิดมาละ
ทำอะไร
อุ้ย
ฮะ เก่งกันเหรอ
เหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยนี่บนดอยบนดอยบนดอย
ไปไหนอะ มาดิ จะไปชุบกันเหรอ ยิงฟรีนะครับบอกก่อน
โอ้โหต้องเอ๊ะ
ไปไหนวะเอาเฮ้ย
โคตรสิ
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่โอ้พี่ดีใจแล้วปล่อยโอ้ทิ้งพี่ไปเถอะพี่ขอเก่งแบบนี้แหละ
แค่ว่าว่า ว่าพี่เขาเป็น ว่าพี่เขาเป็น เดอะ เบสท์ จริงๆแน่เลย
ฮะ
ว่าพี่เขาคือ เดอะ เบสท์ จริงๆแน่เลยแถวว่ามึงเชื่อกูไปดูใน YouTube เลย
จริงเหรอ
มันไม่มีใครโหดแบบนี้หรอก
ฮะ
ไม่มีใครโหด
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ายี่สิบเอ็ดตัวที่ดูกูไม่เคยเจอ
ฮะไม่ใช่แล้วน้องน้องพูดผิดแล้วพี่ก็ เอฟ ซี เขาแล้วทำไมพี่ต้องแบบ <laughs> ไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมีปั่น อี พี สองนะครับมารอดูกันได้เลยทุกคน